เป็นที่อยู่ของอะไรเอ้า ไหน เพื่อนๆ เป็นที่อยู่ของอะไรเอ้า เจ้าค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เห็นควันอะไรขึ้นแถวๆนี้ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันนะมันคืออะไร นะสาธุค่ะ สาธุศาลพระภูมิเจ้าที่ เราไปดูกันนะคะ มันอยู่ริมกำแพงนี่เอง ใกล้หรือไกลก็ไม่รู้ แต่ที่รู้มาก็คือว่า บ้านเนี้ย ติดกับ ลำห้วย ชื่อ ห้วยบุรี มันเป็นควันบุหรี่ขึ้นมา ดูค่ะ ควันบุหรี่ขึ้นมา ก็คือไอ้น้ำที่ขึ้นมาจากลำห้วย ก็แปลว่า ลำห้วย อยู่รอบ หมู่บ้านนี้ นะคะเราถึงได้ยินเสียงนกเสียงกาเยอะแยะมากมาย แล้วก็มาหากินตามลำห้วยนี่เอง เนาะลำห้วยอากาศเย็น นะเลยมีไอละออง ไอน้ำขึ้นมานะจากภาพจริงเยอะนะคะ ภาพจริงนี่ ขาวไปหมด นะนกเริ่มออกหากินแล้ว พระจันทร์ พระจันทร์ นะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ตอนนี้ประมาณ6 โมงนิดๆเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ เรามาดู ห้วยบุรี ที่มี ไอ้น้ำ ขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งดูเนาะว่ามันจะเห็นชัดแค่ไหน ตอนนี้ประมาณ6:30ค่ะ 6:30นะ มองเห็นอะไรในสนามหญ้าค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพไว้ให้ คนรุ่นหลังได้เห็น คืออะไรใครรู้บ้าง นี่คืออะไรใครรู้บ้าง สายๆตื่นสายไม่เห็นนะคะลูกๆเด็กๆตื่นสายไม่เห็นนะแบบนี้ ดูใกล้ๆซิมันคืออะไร มันเป็นเหมือนใยแมงมุมเนาะ เป็นเหมือนหยักใย แล้วก็มีรูตรงกลางค่ะ มีรูนะคะ มีหยดน้ำมาเกาะ ต้องเป็นว่านของไอตัวอยู่ข้างในนี้แน่เลย เคยเห็นตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ไอ้อย่างเงี้ย นะ แต่ไม่เคยเห็นตัวว่าเขาเป็นตัวยังไง มีเยอะค่ะสนามนี้มีเยอะ นี่ มีเยอะ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ ทั้งน้อยทั้งใหญ่ มีเยอะมีเยอะ มีเยอะ โอเค อะไรล่ะ รูเธออยู่ตรงไหน มีทางเข้าแล้วเนี่ย เมื่อกี้มีรูค่ะมีรู ไหนล่ะ นี่ก็มีรู มีรูมีรูอันนี้ใหญ่ อลังการแน่ๆ มีสีเป็นสีด้วยนะคะ ออกสีด้วย สีชมพูสวยงาม <laughs> ออกสีด้วยเนี่ย อยู่ใกล้พระภูมิค่ะ พระภูมิคุ้มครองหมู่บ้าน สาธุค่ะ ดูไหมคะเผื่อจะมี เฮ้ย มีไง มี อันนี้อยู่เป็นคู่เลย มันเหมือนรูอะไรสักอย่างเนาะ แต่ดู มันไม่เป็นรูลงข้างล่าง นะไม่เป็นรูลงข้างล่าง อันนี้เป็นรูโบโจเลย รูโบโจเลย รูใหญ่มาก คืออะไรคะทุกท่าน มันคือรังอะไรเอ่ย คือรังอะไร ฮัลโหลฮัลโหลใครทราบตอบด้วย ใกล้ลำห้วยบุหรี่นะ สนามหญ้า สีสวยเชียว เหมือนทุ่งหญ้า เหมือนทุ่งหญ้าอยู่ต่างประเทศ คิคิ คริคริ เหมือนทุ่งหญ้าอยู่ต่างประเทศเนาะ ดอกมันสวยค่ะ เห็นไหมคะดอกหญ้า แค่ดอกหญ้าแม่อ้อยก็มีความสุขกับมันแล้วพี่น้อง งงปะจ๊ะ ผู้ลางคนโอ้ยดอกหญ้าก็บ่เคยเห็นติ <laughs> ก็เคยอยู่ เห็นซุมื้อนั่นแหละจ้ะ โอ้ยอันนี้ก็ รูโบโจเลย สวยค่ะสวย แสงยังไม่ขึ้นนะ นกกาก็หากิน ที่ลำห้วย บินจากบินจรบินไปบินมา ลำห้วยก็ยัง แผ่พลังความร้อนอยู่นั่นแหละนะคะ คือไอ้น้ำ